อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วนะครับผม ก็มาพบกันในวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ตรงกับวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันดีนะครับผม ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิม แอดก็มีข้อมูลดีๆ มาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะฮะ นับถอยหลังอีก 3 วัน สลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วเนาะนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมีของใครบ้างนะครับ มีของเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับ เหรียญบาทรูปครุฑ @แม๊ว นะครับ @สน.โพดำ แล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจาก ปากกาสองสีกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ ก็ฝากนะครับ กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเด้อ ก็มาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ แอดขอเริ่มจากนะครับ ข้อมูลของเลขวิ่ง และก็ชุดสรุปบนล่างแอดสายฟ้าเนาะก็มีบางท่านนะครับผมคอมเมนต์ขอเข้ามากันก็จะมาลงให้ตามคำขอนะฮะงวดที่ผ่านมาเจ้านี้นะครับหลุดนะครับผมมาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้วเหมือนกันนะครับ เลขวิ่งที่ให้มาบนจะเป็น 0 และล่างจะเป็น 7 นะครับทุกท่าน ใครที่ชอบเลข 0 บน และก็เลข 7 ล่างในงวดนี้เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ส่วนใบนี้นะครับผมเป็นชุดสรุปบนล่างนะครับ ทั้ง 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับ มีชุด 3 ตัวบน 3 ชุด 750 150 และก็5แล้วก็ 650 นะครับผมชุดล่างที่ให้มาจะมี 67 07 17 และก็ 77 นะครับผมก็เป็นข้อมูลจากแอดสายฟ้านะครับ ใครที่ขอเข้ามาก็เซฟเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับใบนี้นะครับผมเป็นข้อมูลน้องใหม่นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทางบ้านนะครับ ทักเพจแอดเข้ามาเนาะนะครับ ทักไลน์แอดเข้ามาว่าแอดลงชุดนี้ให้หน่อยนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อเนาะนะครับก็เป็นข้อมูลที่จากทางบ้านส่งเข้ามานะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ถูกถูกทุกคนนะครับผม ก็ในงวดนี้จะมีเลขวิ่งบนจะเป็น 7 และวิ่งล่างที่ให้มาจะเป็น 3 ของคนเชียงตุงนะครับ คนเชียงตุงนะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนที่ให้มา 25 แล้วก็ 05 เนาะว่างั้นนะฮะชุด 3 ตัวบนมี 25 และ 905 นะครับผมชุดล่างที่ให้มาจะมี 63 60 และ 30 คนเชียงตุงนะครับเป็นข้อมูลจากทางบ้านที่ส่งเข้ามานะครับจากทาง LINE แอดนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะนะครับในงวดนี้ขอให้ถูกกันนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับชุดนี้สูตร 3 ตัวบนระยะสั้น @19 นะครับเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้ลงสนามเป็นงวดแรกด้วยเด้อนะครับก็จะมี เลขเด่นที่ให้มา 3 0 และก็1นะครับหรือจะจับรวบมัดได้ 301 ชุดเดียวเน้นๆนะครับผมก็เป็นข้อมูลจาก @19 ใครที่ชอบก็ตามเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับชุดข้อมูลต่อมานะครับผมเป็นของรอรับตังครบล่างแล้วก็ชุด 10 หน่วยล่างนะครับผมชุดนี้ครบล่างก็ให้ผ่านนะครับครบล่าง 8228 เนาะ มาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้ว 16 ธันวาคม 64 นะครับมีเลขครบล่างนะครับมี 9 0 3 4 5 2 กับ 6 นะครับทั้งหมดก็ 7 ตัวเลขด้วยกันนะครับสมาชิกก็ไปลองจับกันดูเนาะเพื่อจะถูกกันนะครับส่วนชุดนี้นะครับผมเป็นชุด 10 หน่วยล่างนะครับรอรับตังเหมือนกันนะครับ10 ล่างที่ให้มาจะมี 3 1 2 8 4 5 และ 9 นะครับส่วนหลักหน่วยล่างที่ให้มานะครับผมก็จะมี 2 3 5 6 กับ 8 5 ตัวนะครับผมส่วนหลัก10ให้มาที่ 7 ตัวหลักหน่วยล่างให้มาที่ 5 ตัวนะครับผม ก็ลองไปจับดูเนาะเพื่อจะ เข้าตรงๆก็ได้นะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากรอรับตังค์นะครับ ข้อมูลต่อมานะครับผมเป็นสูตรนี้นะฮะสูตรเด่นบน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับอาจารย์เพชรไพรินนะครับก็จะมี 3 กับ 4 นะครับจะมี 3 กับ 4 นะครับ งวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่แน่ใจว่าให้เข้าไหมเนาะนะครับในงวดนี้ลองตามกันดูนะครับซึ่ง 3 กับ 4 ชนกันหลายเจ้าเลยนะครับจะมาไหมก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เพชรไพลินสูตรเด่นบนนะครับ ข้อมูลต่อมานะครับเป็นสูตรนี้สูตรแชมป์บนนะครับหรือเด่นบน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับผม ก็จะมี 2 กับ 7 นะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับในงวดนี้มาแก้ตัวใหม่นะครับก็ 2 กับ 7 จะมาหลัก หน่วยหลัก 10 หรือหลักร้อยก็ต้องลุ้นกันนะครับผมหรืออาจจะมาครบบน 7227 ก็ได้ไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าเลขค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยจากแชมป์บนนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับสูตรนี้แอดหนุ่มตาคลีเป็นของแท้ 100% ว่าที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมาในงวดใหม่มาตามต่อกันใหม่เนาะก็ในงวดนี้วิ่งบนให้มาที่ 6 ฟันเน้นๆตัวเดียวเลยนะครับชุดฟันธง6ประตูนะครับ3 5 6 แล้วก็ไปกลับ6ประตูด้วยกันนะครับชุดกันเบิ้ลนะครับ606 616 636 และ686นะครับชุดรองมี638 679 และก็689นะครับผม ก็เป็นของแอดหนุ่มตาคลีใครที่ ติดตามหรือ FC ของแอดหนุ่มตาคลีนะฮะก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะสำหรับข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นสูตรข้อมูลหลัก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งสูตรนี้ก็ ให้เข้าเต็มๆไปที่8ของหลัก10ล่างนะครับก็ออกมาที่ล่าง82นั่นเองนะครับงวดใหม่ให้มาแล้ว16ธันวาคม64นะครับก็จะมี1 0และก็3นะครับอาจารย์เอกสิทธิ์มอบให้ในงวดนี้ใครที่เป็น FC ของอาจารย์เอกสิทธิ์ในงวดนี้ก็รับเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ และข้อมูลต่อมานะครับชุดนี้เป็นของแอดสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้า85นะครับเป็นตัวกลับของ2ตัวบนเนาะก็ถือว่าแม่นพอสมควรเพราะว่าให้มาที่3ตัวเน้นๆนะฮะ ในงวดนี้มามอบให้แล้วนะครับแอดสวนแตงเลยนะครับมีชุด3ตัวบน3ชุดเนาะ16ธันวาคม64มี895 975และ905นะครับ2ตัวบนล่างที่ให้มาจะมี05นะครับ95และ86นะครับ ก็ลุ้นกันเนาะว่าจะให้เข้าบนหรือล่างนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสวนแตงนะครับส่วนใบนี้นะครับผมเป็นชุดข้อมูลจากปากกา2สีนะครับ เจ้านี้เนี่ยก็ ไม่รู้ว่าให้เข้าจริงไหมเนาะนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะครับทางแอดเก็บข้อมูลไม่ครบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับงวดนี้นะครับให้มาแล้ว16ธันวาคม64นะครับบนตรงเท่านั้นเนาะมี83 84 85 93 94 95และ03 04 05นะครับปักหลักไปที่หลัก10จะมี8 9แล้วก็0นะครับ บนตรง ปากกา2สีเจ้านี้นะครับใครที่ติดตามหรือเป็น FC อยู่ก็รับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากปากกา2สีนะครับทั้งหมดก็9ชุดเนาะ สำหรับชุดนี้เป็นข้อมูลจากเหรียญบาทรูปครุฑนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็พลาดเนาะหลุดไปเลยนะครับมาในงวดใหม่ มาแก้ตัวนะครับจะมีชุด 3ตัวบนนะครับ3ชุด3หาง จะมี 053 325 และ 517 นะครับส่วนก็จะมีแล้วก็ส่วนชุด2ตัวบนล่างนะครับมี4ชุดเนาะ4หางมี53 95 17 และ 03 นะครับใครที่ชอบนะครับของเหรียญบาทรูปครุฑในงวดนี้ รับเอาไว้ตามต่อกันเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับเหรียญบาทรูปครุฑด้วยนะครับก็ แอดก็ชอบ53เลยเนาะในงวดนี้นะฮะไม่ทราบว่าจะมาให้แอดไหมเนาะเพราะว่านะครับ3มาบ่อยแล้วนะฮะทุกท่านก็ขอขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับชุดนี้เป็นชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะครับโครงสร้าง2ตัวบนล่างแอดสนโพดำนะครับ ซึ่งเจ้านี้เนี่ยถ้าใครนะครับคัดแม่นๆเนาะก็นะฮะเข้ามาแล้วเกือบทุกงวดเลยนะครับถ้าใครติดตามเนาะก็จะรู้ดีนะฮะแอดสนโพดำให้มาที่30ชุด2ตัวบนล่างนะครับแต่ก็เข้าบ่อยนะครับบางงวดนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างบางงวดเข้าบนบางงวดเข้าล่างก็มีนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับเข้า58บนตรงเนาะครับแล้วก็นอกจากนี้เข้า28เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างด้วยเหมือนกันนะครับก็งวดที่ผ่านมานี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับในงวดใหม่ ก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างหรืออาจจะมาทั้งบนล่างก็ได้นะครับผม ทั้งหมด30ชุดเนาะโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะครับตั้งแต่21จนถึง50แอดสนโพดำนะครับ FC อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับโครงสร้าง2ตัวบนล่างแอดสนโพดำด้วยนะครับคัดดีๆจะได้โชว์กันนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับชุดนี้ของแอดแมวนะฮะแอดแมวเนาะ ก็มีรูปเหรียญบาทรูปครุฑเหมือนกันกับเจ้าหนึ่งเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า82เต็มๆนะครับล่างตรงๆเลยนะฮะงวดใหม่นี้ให้มาที่วิ่ง บนล่างไปที่1ตัวเดียวนะครับแอดแมวแมวเนาะ ก็จะมี61 62นะฮะ14และ01นะครับแอดแมวจัดให้ในงวดนี้ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดแมวนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นสูตรนี้สูตรเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP นะฮะก็เป็นสูตรที่หลายคนอาจจะ ต้องการนะครับผมเพราะว่าบางงวดนะฮะ ให้เข้า ครบล่างบางงวดให้เข้าเฉพาะเด่นเนาะแต่ส่วนมากแล้วนะครับผมก็ เข้าเฉพาะเด่นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ในงวดที่ผ่านมาเนาะเข้า 8 ไปที่หลัก 10 ล่างนะครับ ก็ล่างออกมาที่ 82 นะครับ ในงวดนี้ FC ใครที่รออยู่นะครับ ก็มาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี 9 2 3 แล้วก็ 4งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ ก็ใครที่รออยู่นะฮะ FC เจ้าสัวพันล้านนะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP แน่นอนนะฮะว่า 3 ในงวดนี้ชนกันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง จะมาไหมอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ